Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สามารถสกัดจับผู้ที่กำลังเข้าไปทำความผิดในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญได้2คน พร้อมกับเครื่องกระสุนปืน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สามารถสกัดจับผู้ที่กำลังเข้าไปกระทำผิดเป็นชายไทยได้2คน โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด รถมอเตอร์ไซค์2คัน กระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 9 นัด เครื่องกระสุนปืน ชุดพันท้ายอาวุธปืนลูกซอง ชุดเครื่องลั่นไกลและฝาประกับปืน1ชุด อุปกรณ์เสพยา1ชุด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 ฐานร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนพ.ศ. 2522 ฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน ฐานนำพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร เหตุเกิดบริเวณป่าทิศเหนือเนิน 400 ตำบลตาตูม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ และป่าไม้ถาวร ที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้สงวนไว้ให้เป็นสมบัติของชาติ ป่าห้วยสำราญ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางที่เกี่ยวกับอาวุธปืนมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้ง2คันเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์